พรหมพยศ ตอนจบ เตรียมใจรับแรงกระแทกบทสรุปคนเจ้าชู้จะสะสมแค่ไหน ใครพลาดตอนนี้คือคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่องแน่นอน แอมป์ พีรวัศการันตีความเข้มข้นโค้งสุดท้ายชวนลุ้นระทึกทุกวินาที ละคร พรหมพยศ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วเชื่อว่าหลายคนคงกำลังอินจัดจิกหมอนขาดไปหลายใบกับเรื่องราวความรักความแค้นที่เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตัวละคร ปลัดขจร ที่รับบทโดยหนุ่ม แอมป์ พีรวัศ ตัวร้ายสุดเจ้าชู้ที่สร้างวีรกรรมทำร้ายจิตใจสาวๆไปทั่วเมืองแต่เอ๊ะทำไมปลัดขจรคนนี้ถึงยังไม่ได้รับผลกรรมที่ก่อไว้สักที หลายคนอาจกำลังตั้งคำถามนี้อยู่ในใจ แต่ตรงนี้แหละที่ทำให้ละครเรื่องนี้แตกต่าง แอมป์ พีรวัศออกมาเปิดใจถึงความสนุกสุดเข้มข้นในช่วงโค้งสุดท้ายของพรหมพยศว่าอยากให้ทุกคนติดตามชมกันจริงๆครับเพราะเรื่องราวกำลังพลิกสุดๆมาดูกันว่าสุดท้ายแล้วชีวิตของคนเจ้าชู้แบบปลัดขจรจะจบลงอย่างไรแอมยังเสริมอีกว่าจริงๆแล้วตัวละครปลัดขจรแม้จะเป็นตัวร้ายแต่ก็แฝงไปด้วยข้อคิดสอนใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องความรักปลัดขจรเป็นตัวละครที่ทำให้ผู้หญิงได้เห็นว่าเรื่องรักนวลสงวนตัวยังเป็นเรื่องสำคัญมากๆเราต้องระวังใจตัวเองให้ดีต้องพิจารณาคนที่เข้ามาในชีวิตอย่างถี่ถ้วนต้องมองให้ออกว่าเขา คิดอะไรกับเรา และนี่คือจุดที่น่าสนใจเพราะละครเรื่องนี้สะท้อนภาพสังคมในยุคที่การสื่อสารยังไม่สะดวกสบายเหมือนในปัจจุบันยุคที่คนรักกันต้องเจอกันจริงๆต้องเขียนจดหมายหากันการตรวจสอบความเคลื่อนไหวของกันและกันเป็นเรื่องยากทำให้ปลัดขจรอาศัยช่องว่างนี้ในการก่อวีรกรรมอย่างที่เราได้เห็นกันในละครแต่ถ้าเป็นยุคปัจจุบัน ที่ทุกอย่างสามารถตรวจสอบได้ง่ายโอกาสที่ปลัดขจรจะทำแบบนั้นคงยากขึ้น วันนี้ละครเดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วอยากให้มาติดตามบทสรุปของเรื่องแอมกล่าวอยากบอกว่าความเจ้าชู้นี่แหละ มันเป็นแรงอาฆาตที่จะทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดต้องมาติดตามครับว่ากรรมที่เกิดจากผลของการกระทำจะเป็นอย่างไรปลัดขจรได้ทำกรรมเอาไว้เยอะ ดังนั้นกรรมของความเจ้าชู้จะทำให้เกิดอะไรขึ้นกับเขาและใครเป็นคนทำมาดูมาสนุกด้วยกัน แอมยังทิ้งท้ายให้คิดว่าจริงๆแล้วความเจ้าชู้ที่เห็นในละครอาจไม่ได้เกิดจากแค่ความตั้งใจร้ายเพียงอย่างเดียวแต่อาจมีเบื้องลึกเบื้องหลังที่ซับซ้อนกว่านั้นก็ได้แล้วคุณล่ะคิดว่าอะไรคือแรงจูงใจที่แท้จริงของปลัดขจร ติดตามความสนุกและบทสรุปสุดเข้มข้นของละครพรหมพยศทุกวันจันทร์อังคารเวลา 20:40 น.ทางช่อง 7 HD ดูทีวีกด 35 แล้วมาคุยกันว่าตอนจบจะสะใจแค่ไหนคุณคิดว่าบทสรุปของปลัดขจรควรจะเป็นอย่างไรร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย